โชว์สิ
มึงมองหน้ากูทำไม
ทำไมกูมองมึงไม่ได้ไง
กูไม่ชอบให้มึงมอง
ไม่มีหลบสายตาเลยเข้าใจละที่ให้ฉายาตัวเองว่าแอปเปิลอาบยาพิษ
อยากมองก็มองให้ชัดๆเลย
กูมองอยู่นี่ไง
สวยไหมล่ะ
อุบาท
เข้าตัวเอง
รู้สึกได้คนนี้น่าสนใจ
ชอบนะพี่ชอบนะ
ถือว่าก็สู้คนได้อยู่
ขอถามอะไรอย่างได้ไหมคะทำไมถึงใส่รองเท้าแบบนี้มา
ตอนแรกหนูเอาส้นเข็มมาค่ะแต่ว่าเดินแล้วมันล้ม
เอาแต่ก็ต้องฝึกนะพอถึงเวลาเล่นละครก็ต้องใส่ส้นเข็มมาลูก
หนูตั้งใจว่าหนูจะฝึกแน่นอนค่ะก็รอดูความแซ่บของโดนัทหลังจากนี้ได้เลยนะคะ
ส่วน5-6อ่ะตอนที่เราอยู่ข้างล่างพร้อมกันเขาว่าอยู่หน้าหวาน เขามี participate กับทุกคนเหมือนแบบมีส่วนร่วมตลอด
วันนี้พอเห็นควีนแล้วเลือกไม่ถูกจริงๆแต่ถามว่าถูกจริตกับคนไหนปรางขอเลือกเป็นพี่ติช่าค่ะ
character เขาคือติช่าตอนอยู่ประกวดเลยอะ
Really?
ใช่
ก็คิดว่าพี่ติช่าน่าจะนำพาปรางไปในจุดที่พัฒนาได้มากขึ้นอีก
ก็ชอบเขาเล่นนะขอบคุณค่ะชัดถ้อยชัดคำมีมุกตลกชอบ
นิดนึงหนูต้องเปลี่ยนการแต่งตัวนิดนึงเพราะมันดูทำให้หนูดูมีอายุหน่อยวันนี้ความสวยของน้องแต่ละคนมันน้อยลงเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเขาถึงจะสวย
Basically old. Change it. Thank you.
เ
ก่งไม่เหมือนใครกล้าแสดงออกอะชอบนะ
ยูมิโกะร้ายแบบเชือดเฉือนมันยังไงในความคิดหนู
หนูก็คือถ้ารูปลักษณ์ภายนอกแล้วเป็นแบบลุกร้ายเลยในธรรมชาติก็ตามหานางร้ายอยู่ไม่ใช่หรอหนูร้ายให้ดูค่ะ
อย่ามั่นไปหน่อยเลยคิดว่าอยู่ที่สูงแล้วจะลงมาไม่ได้หรอ
จะบอกอะไรให้นะจมูกแหลมเหมือนแม่มดอ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยขาก็ใหญ่แบบเนี้ยใครเขาจะมองโมพยายามให้น้องส่งแรงปะทะมาหาเราเยอะๆอะอยากให้เขารู้สึกตรงนั้นจริง
ๆแล้วดูถูกกูทำไม นี่เหรอที่บอกว่าอยู่ที่สูง
เอาอีกพี่จี้ปุ่มแล้วเอาอีก
ชอบพี่โมมากชอบที่เขา interactive กับเด็กแล้วสายตาโมอ่ะคือแบบ
มึงลงมา
เอาอีก
มึงไม่ใช่เหรอที่ดูถูกกูเมื่อกี้
อะไรที่เหมาะหรือไม่เหมาะเราก็จะบอกตามตรงแต่มันจะเหมาะกับนางร้ายไทยแลนด์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ชอบนะทีมเนี้ยพี่ผ่าน3คนเลย
ยินดีด้วยกับทั้ง3คนครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณได้ไปต่อครับคุณได้ไปต่อ
ณจุดนี้ไม่มีอะไรดีใจไปมากกว่านี้แล้ว
ยูมิโกะ sorry นะลูก สำหรับยูมิโกะถ้าน้องผอมแล้วก็ปรับปรุงบุคลิกภาพตัวเองอีกนิดๆหน่อยๆโมว่าสวยเลย
เรามาต่อกันที่ทีมต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะซานานะคะนิชานัทเจตะสริพงศ์หรือว่าดีนี่ที่เคยมาซีซั่นที่แล้วค่ะ
สิ่งสำคัญเลยของการเล่นละครหรือการเป็นนางร้ายเป็นนักแสดงเนี่ย inner ของเรามันสำคัญสุดอะ
มึงใช่ไหมที่แย่งผัวกูอีหน้าด้านอีหน้าทน
โทษนะคะ แย่งคนไหนอะคะพอดีว่าแย่งมาหลายคนนะคะ
คนอาจจะตีความผิดว่าการเป็นนางร้ายจะต้องหยาบคาย แย่งผัวชาวบ้าน หรือแบบโบกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
พูดไปก็เปลืองน้ำลายมึงจับมันเลย
มาดิ มึงตบอีเนี่ยหน้าหนาตรงไหน
นี่เป็นครั้งแรกของลียา ถ้าได้ก็ดีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะไม่เสียใจค่ะ
ขั้นแรกเลยนะ เป็นนางร้ายต้องตบให้มันแบบ แต่นี่แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าผิดที่ผิดทางไปหมดเลยอะ
คือไม่ได้ plan กันมา แล้วก็ดูเลยเหมือนกับ unprepared สุด
ๆอ่ะให้กรรมการเป็นคนตัดสินดีกว่าครับ
สำหรับพี่ยังไม่ผ่าน
กรุ๊ปเนี้ยหวานเสียดายน้องซานะที่เคยมาแล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วเขาสวยนะสำหรับหวานก็ยังไม่ผ่านค่ะ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้อยากเลือกเขาก็ไม่รู้อะ อย่าไปติดที่ว่านางร้ายจะต้องกรีดการ์ดอย่างเดียวนะคะเพราะยุคนี้ผู้หญิงที่ร้ายเขาไม่กรีดการ์ดกันแล้ว
เอาจริงๆนะ คิดว่าหลายคนคิดซีนมาแบบซ้ำๆกัน มันเลยขาดความหลากหลาย